อ้าว
คุณพ่อ
ตาอ้น <laughs> นี่ เป็นยังไงลูก นี่ นี่ตาอ้น แม่ไพ ต่อไปแม่ไพเนี่ยเขาจะเป็นคนมาดูแลหนูอีกคนหนึ่ง สวัสดีแม่ไพลูก
แม่พายอ้นไหว้ครับ
<laughs> ส่วนนี่ รตี ถ้าเป็นเมื่อสมัยก่อน ต้องเรียกว่าเอกภริยา รตีเป็นเมียคนแรกของฉัน และเป็นคนที่มีอำนาจมากที่สุดในบ้านหลังนี้
คุณรตี ฝากตัวด้วยนะคะ
คุณพี่กลับมาเหนื่อยๆไปพักก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันพาแม่ภัยไปที่ห้องเอง ตอนนี้ บ้านวราดุลเป็นบ้านของเธอแล้วนะ ทำตัวตามสบาย อยากได้อะไรก็บอก
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงจ๊ะ อยู่ได้ไหม
ยิ่งกว่าอยู่ได้ค่ะ ดีกว่าที่เคยอยู่มาก่อนเลยค่ะ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าถ้าเคยอยู่สุขสบายเท่านี้ ก็คงไม่ยอมมาเป็นเมียน้อยคนอื่น แย่หน่อยนะ ถ้าย้อนหลังไปสัก 4-5 ปี คนไทยยกย่องเมียน้อยได้ แต่ว่าตอนเนี้ย ไม่มีทะเบียน ก็คงเป็นได้แค่โสเพณีที่เขาเลี้ยงเอาไว้ในบ้าน ก็ถือซะว่า ดีกว่าออกไปเสี่ยงโรคภัยข้างนอกก็เท่านั้นแหละ
อย่าถือสาคุณลตีเลยนะคะ คงไม่มีใครอยากให้สามีมีเมียน้อยหรอกค่ะ
ถ้าไม่อยาก ก็อย่าแต่งงานกับผู้ชายเจ้าชู้สิ
ก็ถูกต้องค่ะ แต่ความรักมันเลือกไม่ได้นะคะ ตัวคุณลตีเองก็มีทางเลือกไม่มากนัก เธอเป็นลูกมีชาติมีตระกูลพอเจ้าคุณพ่อเสีย เธอก็เหลือแต่เกียรติ พอมีคนร่ำรวยมีทั้งชาติทั้งตระกูลมาชอบพอกัน ใครล่ะคะจะปฏิเสธ
ดูเหมือนจะไม่มีใครกล้าปฏิเสธคุณอิสราเอลสักคนเลยสินะ
อีฉันขอตัวก่อนนะคะ